พบกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำสาเหตุว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงเลิกเล่น Grow a Garden ไปนะครับผม แล้วทำไม Grow a Garden ถึงคนเล่นน้อยลงนะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมเก็บรวบรวมมานะครับผม แล้วก็ถามว่าผมจะเลิกเล่นไหมผมก็คงยังเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่แค่ จะมาทำสาเหตุว่าทำไมนะครับ อย่างแรกเลยเนาะผมมองว่าอันนี้เป็นสาเหตุหลักที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ คือเรื่องของบั๊กครับผม บั๊กเกมเนี้ยคือถ้าใครที่อยู่มานานๆจะรู้ว่าบั๊กมันมหากาพย์ถึงความเยอะเลยครับ บั๊กมันเยอะมากนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเนาะตั้งแต่ตอนช่วงก่อนๆเนี่ยมันจะมีบั๊กของลิงเนาะที่สามารถ stack ซ้อนกันได้ไม่จำกัดเนาะแล้วสามารถ trade ลิง ออกได้เขาเรียกว่าไงนะวางลิงแล้ว trade ลิงออกเนี่ยมันจะเหมือนมีลิงอยู่ในสวน ด้วยนะครับเราสามารถใส่สัตว์ได้8ตัวเท่าเดิมนะแต่ว่าลิงเราไม่อยู่ในสวนแต่ความสามารถลิงเราอยู่ในสวนอย่างเงี้ยนะครับบั๊กเนี้ยเป็นบั๊กที่ค่อนข้าง จะสร้าง ปัญหาให้กับเกมมากๆเลยนะครับ แล้วบั๊กต่อมาก็จะเป็นบั๊กปลาคอยบั๊ก แมวน้ำนะครับ บั๊กนี้ก็ทำเกมพังเหมือนกันครับผมเกมแทบจะพังเลยนะ คือ เมื่อก่อนเนี่ย ผมจะพูดราคาคร่าวๆของดีโลรุ้งรุ้งให้ละกันเนาะราคาดีโลรุ้งรุ้งเนี่ยเมื่อก่อนจะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ไม่ต้องยักษ์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นเลยนะเมื่อก่อนนู้นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคามันร่วงยิ่งกว่าคริปโตนะครับเพราะว่า มันคนเขาเนี่ยเอาสัตว์เกลือของ rainbow เนี่ย rainbow egg อะ เมื่อก่อนมันขายสัตว์ rainbow แล้วมันได้ไข่คืนเนาะ ตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้แล้วเนาะแต่เมื่อก่อนมันทำได้เป็นบั๊กนะครับ ตอนนี้ดีโลเนี่ยราคาอยู่ประมาณ1,000 เนาะถึงประมาณ หลักร้อยนะครับแล้วแต่ขนาดตัวนะครับ จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ราคามันก็ร่วงยิ่งกว่าบิตคอยน์อีกนะครับร่วงแบบร่วงไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่า ตลาดเนี่ย คนเนี่ยมีกันเยอะนะครับเพราะว่า ไอ้บั๊กนี่แหละนะครับ มีเป็นแบบพันตัวอะไรอย่างงี้นะเมื่อก่อนเนี่ยคนที่มีเนี่ยนับหัวได้เลยนะครับคนที่มีดีโล rainbow เนี่ยมันนับหัวได้นะครับดีโลลุงไข่เนี่ยแต่นี้คือ มีเกลื่อนนะครับเกลื่อนตามตลาดทั่วไปนะครับมีกันเยอะมากมายไก่กองนะครับ เพราะงั้นก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเลิกเล่นนะครับแล้วคนที่เป็นตาหลายๆคนเนี่ยก็แบบเลือกที่จะแบบ เลิกเล่นไปนะครับ สาเหตุหลักๆนี้อันนี้ก็มีส่วนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบั๊กที่ใหญ่เนาะแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้บั๊กอะพอมีบั๊กใช่ไหมมันปรับครับผม มันปรับ เช่นผมยกตัวอย่างเนาะลิง กลายเป็นลิงตุ๊กตานะครับแต่ที่ความสามารถจะยังอยู่แต่แค่แก้บั๊กแต่เขาไม่ได้เลือกที่จะแก้บั๊กเขาเลือกที่จะตัดปัญหาโดยการที่เอา skill ออกไปเลย นะครับแล้วก็ ทางด้านของแมวน้ำที่ stack เมื่อก่อนได้ ไม่จำกัดเนาะ แล้วก็ปลาคอยเหมือนกันนะไม่จำกัด แต่เอาจริงๆมันใส่ได้แค่8ตัว stack มันเหมือนถูกจำกัดอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่ามันตันอยู่ที่ตัวละ 8% นะเมื่อก่อนนะครับผม มันตันอยู่ที่ตัวละ8สูงสุดเนี่ยมันจะได้อยู่64นะครับ ถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้บั๊กปลาคอยหิวหรือแมวน้ำหิวนะครับ ซึ่ง บั๊กพวกนี้เนี่ยมันสามารถ ทำได้ในเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันผมไม่แน่ใจว่าทำได้อยู่ไหมนะครับบั๊กหิวเนี่ยแต่ว่าถึงทำได้เนี่ยมันก็ไม่มีผลแล้วเพราะว่า stack ตันมันอยู่ที่ 50% นะครับทั้ง2ตัวทั้งปลาคอยแล้วก็ทั้งแมวน้ำนะครับ แล้วไข่ที่เป็นไข่แบบพวกกิจกรรมที่ซื้อจาก shop เนี่ยมันไม่สามารถขายคืน เป็นไข่ได้ นะครับ ถ้าทุกคนซื้อไข่จากเมื่อก่อนมันจะมีไข่ ไดโนเสาร์เนาะแล้วมันมีไข่ที่ มีโอกาสจะออก rainbow นะครับ ซึ่งเป็นไข่เติมอะเมื่อก่อนมันขายได้นะครับ พอมันขายได้เกมก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมพอคนเขาหาวิธีที่ จะขายได้คือ 100% นะครับแล้วก็ เปิดได้ไม่จำกัดเนาะ คือเมื่อก่อนเขาทำได้คือ มันผ่านมาแล้วแหละนะครับถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยผมว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะสำหรับบั๊กนะครับเพราะว่าบั๊กเกมนี้มันเยอะมากจริงๆนะครับ ต่อมาเนาะ อย่างที่2ครับผมก็คือการปรับ skill สัตว์โดยที่ไม่บอก กล่าว นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะ ขออนุญาตเอา เป็นไฟล์ออกก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ลิงให้ดูนะครับว่า ลิงตอนนี้นะปัจจุบันเขาก็ยังไม่ปรับนะครับผม ลิงทอง80โลของผมนะนี่86โลนะ As long as you have a hot spring in your garden the pet bath in it to relax นะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเขียนว่า and boost or passive pet in your garden นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปนะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าลิงอยู่ในสวนเนี่ยมันจะ boost ทุกตัวนะครับ boost เป็นเปอร์เซ็นต์นะลด cooldown boost เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นสมมติดีโลยิง 3,400 ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 3,600 3,700 อะไรอย่างงี้นะมัน boost เยอะนะทุกคนยิ่งเป็นสัตว์ยักษ์นะครับ แต่ผมจะให้ดูนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลิงมันจะใช้ นี่ครับผมนี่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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เมื่อก่อนมันจะใช้นี่ครับแล้วลิงมา เมื่อก่อนมันจะนั่งนะแต่อันนี้มันกลายเป็นยืนแทนแล้วนะครับ เกมไม่ปรับอะไรเลยนะเนี่ยเขาเมื่อก่อนมันจะนั่งนะแต่อันนี้มันยืนแทนแล้วนะครับผม นี่นะครับไม่ลดอะไรเลยนะทุกคน ไม่ได้ช่วยลดอะไรเลยนะครับ สำหรับลิงนะครับนี่เห็นไหม กลายเป็นตุ๊กตาลิงไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คืออย่างแรกที่เขาปรับไม่บอกเนาะ แล้วก็อย่างที่สองครับครู ขออภัยครับ <laughs> อะไรล่ะครับเนี่ยครูอะไรครับเนี่ยอย่างที่สองครับคือ หมาฮอทดอกครับผมอันนี้ก็หนักมากครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาเป็นหมื่นนะ ใครที่ติดตามหมาฮอทดอกในช่วงแรกๆเนี่ย หมาฮอทดอกเนี่ยราคาเป็นหมื่นเลยนะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัด stack อยู่ที่20นาทีครับถ้าเป็นยักษ์เนี่ยมันสามารถไปสุดได้ถึง15วิเหมือนหมึกนะ เมื่อก่อนตอนที่มันมาแรกๆนะเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเฟรนช์ฟรายมันจะทำได้นะครับตอนนี้มันถูกตัน stack อยู่ที่ 20% แม้จะเป็นสัตว์ยักษ์แล้วนะครับเมื่อก่อนเฟรนช์ฟรายก็ราคาแพงเหมือนกันนะถ้าเป็นสัตว์ยักษ์นะ ก็ อันนี้แหละครับเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คน เลิกเล่นนะครับเพราะว่าเขาชอบปรับ skill ไม่บอก นะครับแล้วก็ไม่ถามด้วยอย่างเช่นปรับราคาผลโบนนะครับ เขาอยากปรับคิดอะไรอยากจะปรับเขาก็ปรับเลยนะครับไม่ถาม นะ ซึ่ง อันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่ผมแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยดีกับเกมนี้นะ พูดกันตามตรงนะครับ อย่างน้อยเขาควรจะปรับเขาควรจะทำโพลก่อนหรือเปล่านะครับ ว่าลิงมันมีบั๊กอย่างนี้นะ จะเอา skill ลิงออกไหมหรือไม่เขาก็ควรจะปรับให้มันมี skill อยู่นะครับแต่ว่าแก้ไขบั๊ก นะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่แก้ไขนะเขาก็เลือกที่จะ เอามันออกไปเลยนะครับ skill ลิงนะครับผม ถึงตอนนี้ก็ผ่านมาน่าจะ ตั้งแต่อีเวนต์รอบเซนน่ะ ไม่ใช่เขาไม่ได้ปรับตอนอีเวนต์รอบเซนดิเขาปรับตอน อีเวนต์ไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันน่ะแต่น่าจะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับเขาไม่ปรับกลับนะครับผม ซึ่ง ก็ทำอะไรไม่ได้ครับทุกคน ได้แต่ทำใจนะ ทำใจยอมรับมันนะครับผม จริงๆผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับลิงไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับพูดแล้วก็เศร้านะครับ แล้วก็อย่างต่อมาครับผม อย่างที่3นะครับก็คืออีเวนท์ที่ซ้ำซากจำเจครับผม อีเวนท์ที่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย เหมือนเดิมนะครับการสุ่มก็เหมือนเดิมตัวละครก็มาเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าตัวเก่านะผมถามว่า chipmunk ตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับว่าเราใช้พี่ช็อกลด cooldown สัตว์แทนเนี่ย ผมว่าอันไหนมันจะเร็วกว่าระหว่างรอ chipmunk ครึ่งชั่วโมง boost สัตว์ให้ยิงได้4รอบ กับผมเนี่ยใช้นกยูงเนี่ยลด cooldown ลดนกยูง15วิอ่ะ ทุกคนคิดว่าอันไหนมันจะเร็วกว่า ก็ต้องยกยูง15วิอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันสัตว์ที่มันทำมาใหม่ๆเนี่ยมันสู้พวกสัตว์เก่าไม่ได้ครับผมเนี่ยมันสู้พวกนกยูงไม่ได้ สู้พวกหมึกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับต่อให้มันจะเอาไข่พาราไดซ์ออกไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า ไอสัตว์ยักษ์พวกเนี้ยมันก็ยัง โหดอยู่ดีมันก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคนที่มีก็ยังใช้ดีอยู่เหมือนผมอย่างนี้นะครับเนี่ยใช้ทั้งนกยูงใช้ทั้งหมึกอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็ยังดีอยู่ นะครับ เนี่ยผมก็ยังใช้ฟาร์มเวลใช้วนตู้ นะครับ ต่างๆนะผมก็ยังใช้ดีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผม สัตว์เก่ามันก็ ยังโหดอยู่ดีกว่าสัตว์ใหม่เขาก็เลยไม่ค่อยอยากทำ quest กันนะแล้วอีกอย่าง quest ที่แล้วเนี่ยมันทำเกมค่อนข้างพังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถก๊อปเห็ดแล้วเราไปสามารถส่ง quest ตรงกลางเนี่ย มันได้ทั้ง lollipop ได้ทั้ง bug egg ได้ทั้ง grand นะครับแล้วมันส่งง่ายนะครับผมแค่เราก๊อปผลไปเรื่อยๆแล้วเกมไม่ได้แก้ให้ก๊อปไม่ได้ด้วยนะครับก๊อปผลไม่ได้ซึ่งมันก็สามารถทำการก๊อปได้ไม่จำกัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอีเวนท์ที่แล้วมันทำเกมพังขนาดไหนนะ เนี่ยผมมี Evo Mushroom อยู่ที่ 2,254 Mushroom Seed นะครับซึ่งหมายความว่ายังไงครับผมก๊อปไปถึง 2,000 up นะครับ 2,500 นู่นนะครับที่จริงมันมี บาง seed ที่ผมปลูกไปด้วยแหละนะครับมันก็หายไปนะครับ มันมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่านี่แหละนะครับ ซึ่งหมายความว่าแล้วผมก๊อปมา 2,000 กว่าผลแล้วผมใส่เนี่ยผมได้แกนได้ lollipop โคตรจะเยอะนะครับ bug egg เงี้ยหรือว่าพวก jungle egg ผมมีเยอะมากนะครับ ก็ไอตรงเนี้ยที่เขาเคยทำเนี่ยอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ปรับเนี่ยไอเกมไอนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเกมเหมือนกันนะครับทำเกมก็แทบจะเสียสมดุลอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าของต่างๆเนี่ย ของที่มันหายากๆอย่างเช่นพวกแกนที่คนเขามาเล่นอีเวนต์เนี่ยบางคนเขาเข้ามาเพื่อหาแกนโดยเฉพาะด้วยซ้ำนะอย่างผมนะครับหรือว่าพวก lollipop อย่างเงี้ยนะครับบางคนก็เข้าอีเวนต์มา on เพื่อหา lollipop อย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีแบบนี้นะครับทำให้ grand ของที่มัน rare ๆหรือว่า lollipop ของที่มัน rare ๆเนี่ยกลายเป็นของที่ ตกมูลค่าตกเนาะแล้วของที่ปกติคนเขาเข้าจะมา on กันเนี่ย มันก็ทำให้ ของพวกนั้นเนี่ย ความ rare มันลดน้อยลงนะครับผม ถามว่าอันนี้ความผิดใครนะครับทำตัวเองนะความผิดแจนเดลเลย <laughs> ทำตัวเองนะอันนี้นะครับคืออีเวนต์เนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่พวก ของพวกนี้มาก็ได้นะครับเนี่ยพวกแกรนอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้นะอย่างมากก็ใส่พวก medium toy มาก็ได้นะ แกนกับ lollipop ผมมองว่ามันเป็นของ rare ที่เอาไว้ขายช่วงอีเวนต์เนี่ยผมมองว่าน่าจะดีกว่าที่เราเอามาใส่ในพวกอีเวนต์อย่างเงี้ย แต่พอเขาทำอย่างนั้นปั๊บแกนก็เกลื่อนดิครับรออะไรแกนเกลื่อน lollipop เกลื่อนนะครับ สุดท้ายมันก็ส่งผลกับตัวเกมโดยตรงนะเพราะอีเวนท์ที่เขาทำกับของที่เขาให้เนี่ยมันทำให้ คนเล่นน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมเนี่ย มีคนเล่น น้อยลงนะครับ ถ้าผมจะแนะนำเกมนะที่จริงถ้าเขาจะทำเนี่ย เขาควรจะทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่น อีเวนต์ตกปลาที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้นะครับเพราะว่าถามว่า map อื่นๆมีแล้วทำไม map นี้ไม่มีนะครับผมก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมนะครับ map อื่นๆ99คืนหรือว่าอย่าง map Fish อย่างเงี้ยก็ยังมีตกปลานะครับ ซึ่ง map เนี้ยมันก็ควรจะมีตกปลาตกปลาได้สัตว์เอามาใส่สวนได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดไข่อย่างเดียวนะครับเราสามารถเช่นเราสามารถ craft เหยื่อแล้วเหยื่อแต่ละเหยื่อเนี่ยก็สามารถ เป็นสัตว์เลี้ยงแต่ละสัตว์ได้อย่างเช่นสมมุติเนาะ ตก สมมติว่าผมใส่หมึกไปแล้วสมมติว่าเหยื่ออันเนี้ยสามารถตกหาหมึกได้ แต่จะไม่ใช่หมึกตัวนี้อาจจะเป็นหมึกตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับอัตราการออกก็มี 1% อาจจะตกได้กุ้งตกได้ อะไรหลายๆอย่างนะครับ คุณอาจจะมาทำไว้ตรงนี้ก็ได้ทำเป็นบ่อตกปลานะมาตกปลาตรงนี้นะครับแล้วก็คุณก็ทำตรงนี้นะครับอีกอันนึงเป็นที่คราฟเหยื่อก็ได้นะครับแล้วคุณก็อาจทำ achievement ตกปลาให้ทุกคนได้เข้ามาตกปลา ผมมองว่าเกมเนี่ยจะน่าสนใจมากกว่านี้นะครับไม่ใช่การวนลูปทำ quest ส่ง quest ตรงกลางนะครับ ไอ้ quest ตรงกลางเนี่ยผมมองว่า ทำแล้วก็น่าเบื่อนะครับมันก็วนลูปอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือพิสดารอะไรนะครับ สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะครับ ผมเลยมองว่าการที่คุณทำ มันไม่ได้เสียอะไรด้วยนะครับทำไอ้ quest แบบตกปลาอะไรอย่างเงี้ยความสามารถสัตว์ก็ อาจจะไม่ต้องดีมากก็ได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้คนแบบว้าวกับอะไรใหม่ๆหน่อยนะครับถ้าคุณกลัวว่าความสามารถมันจะเท่ากับไอ้อันเนี้ยนะครับคุณก็อาจจะทำไม่ต้องแบบโหด เท่าก็ได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันใช้งานหน่อยนะครับ อย่างเช่นเสืออย่างเงี้ยผมมองว่าเขาทำมาเนี่ยมันก็ได้ใช้งานเสือมันก็ดีนะครับ อย่างน้อยมันได้ใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าคุณทำแบบเหมือน ตัวแบบอย่างนี้นะครับทำมามันลด cooldown ไม่ได้อย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้ใช้งานนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แต่สำหรับมือใหม่อาจจะได้ใช้ก็ได้นะ เพราะว่า มันสามารถยิง skill ได้ถึง4รอบเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าก๊อป skill ได้นะ มันก็จะสามารถ ก๊อป skill สัตว์ได้ถึง4รอบเลยนะครับ ก็มือใหม่สามารถใช้ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้เล่นแบบผมแล้วอ่ะ เป็นผู้เล่นท้ายเกมแล้วอ่ะ มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่รอหรอกครับครึ่งชั่วโมง เผลอๆผม on เกมผมอยู่ไม่ถึงด้วย ผมก็สลับสวนไปสลับสวนมา ผมไม่สามารถมารอครึ่งชั่วโมงได้ บางครั้งผมจะไปเปิดไข่อย่างเงี้ย ผมต้องมารอให้มันครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วผมค่อยเปิดหรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะล่ะ ผมก็เลย มองว่าไอสัตว์ตัวใหม่สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าผมใช้ยากไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็อยากให้เป็นประมาณ อยากให้มีอ่ะ อยากให้มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพิ่มมาได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยจะมีคนเล่น ที่ดีขึ้น นะ แต่ว่าถ้าทำช้าไปเนี่ย คนเล่นเขาอาจจะ ไปเล่นแมปอื่นซะเยอะแล้วอาจจะแบบว่า กลับมาแมปนี้น้อยอะนะ แต่ก็ ผมว่าแมปเนี้ยมันก็ ถ้าเทียบกับแมปอื่นนะ ผมก็ยังชอบแมปนี้เป็นอันดับต้นๆของผมอยู่ดีนะ ผมยังชอบที่สุดอยู่ดีอะนะครับ ไม่ชอบได้ไงนะครับ โอ้โห สวนตึงขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่สวนตึงดิ เขาเรียกว่าสัตว์นะ สัตว์ตึงขนาดนี้แล้ว ให้ไปตอนนี้ก็ยากนะครับ ก็ต้องอยู่ด้วยกันกับทุกคนนะครับ ใครที่อยู่ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนเล่น น้อยลงนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ผมรวบรวมมานะ ใครได้มีสาเหตุอื่นก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับ สวัสดีครับผม